นมัสการสมเด็จพระญาณวชิโรดมที่เคารพ เรียนอาจารยศึกษา และผู้พี่เลี้ยง ที่รักท่าน ผมดร.วิชาจันเชื้อ อายุ 64 ปี นักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิรุ่นที่ 1 สาขา 118 วัดช้างกำแพงเพชร ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่แนะนำให้ผมมาเรียนหลักสูตรนี้ คือดร.ปราณีจันเชื้อ ประธานรุ่นครูสมาธิรุ่นที่ 38 ภรรยาของผมเอง ทำไมผมจะต้องมาเรียนหลักสูตรนี้ หลังจากที่ผมจบการศึกษา หลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 38 แล้ว ด้วยความรักและเคารพและศรัทธาหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลเป็นอย่างสูง ได้เรียน และประทับใจในความวิริยะอุตสาหะของท่าน ที่จะได้ความรู้มาถ่ายทอดให้กับศิษยานุศิษย์ของท่าน เพื่อความสันติสุขของโลก ผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่ใฝ่คว้าเรื่องธรรมะ เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากผมเป็นโรคมะเร็งลำไส้ ซึ่งจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมก็คิดว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แต่จะตายอย่างไรให้สงบ ผมก็ขวนขวาย ทุกวิถีทางที่จะทำให้ผมมีวิธีทางพบทางที่สงบให้ได้ ผมก็มาพบหลักสูตรนี้โดยการนำ แนะนำของคุณกฤษณาไทยชยน ซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งผมเป็นนายกอยู่ แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนให้จบนะครับ เพราะผมคิดว่า 6 เดือนมันนานไป แต่หลังจากที่ผมเรียนและศึกษาแล้วประทับใจทุกอย่างไม่ว่าการถ่ายทอด การตอบคำถามการเล่าเรื่อง ทุกอย่างทุกสิ่งรวมทั้งให้เราปฏิบัติในการเดินจงกรมและนั่งสมาธิด้วย แล้วผมก็ตั้งปฏิญาณกับภรรยาว่าเราจะต้องสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เสียดายที่ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ท่านยังอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป สิ่งที่ผมได้รับกับครอบครัวเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเองที่เป็นคนไม่ค่อย มีสติบ้างบางครั้งความเผลอๆเพราะเอาด้วยวัย และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่มีโรคประจำตัว ล่าสุดเมื่อปี 2563 ผมได้เข้าโรงพยาบาลรักษาโรคติดเชื้อในกระแสเลือด ท่านเชื่อหรือไม่เป็นความ รู้สึกส่วนตัวผม ความเชื่อส่วนตัวผม หลวงพ่อวิริยังได้มาโปรดผมโดยให้ผมหายจากโรคนี้ได้ ด้วยเหตุประการราชนี้ผมจึงยืนยันในเจตนาที่จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เพื่อความสันติสุขของประเทศไทยและของโลกขอบพระคุณครับ